สวัสดีครับผมวันนี้ผมจะมารีวิวเลนส์ Helios นะครับผม เจ็ดเจ็ด ขีดสี่นะครับผม ซึ่งเป็นเลนส์ที่มีโบเก้ค่อนข้างที่จะ แปลกตานะครับ เป็นโบเก้ลูกลับบี้หมุนวนนะครับผม ซึ่งจะแตกต่างจากตัวตัวปกตินะครับ จะเห็นดังภาพนะครับตอนนี้ที่เรา โฟกัสไปที่ subject ของเราคือประธานนะครับ คือ ขวดแก้วสปอนเซอร์นะครับ กับกระป๋องบอดี้นะครับ กระป๋องกาแฟ นี่นะครับผมแล้วผมจะ หมุน หมุนโฟกัสไปเรื่อยนะครับผมขึ้นขึ้นลงลงไปเรื่อยนะ นี่คือเวลาโฟกัสตรงตรงวัตถุแล้วนะครับ ดูฉากหลังได้นะครับผมซึ่งฉากหลัง เป็นโบเก้หมุนวนสวยเลยนะครับผม ซึ่งหาเลนส์ที่ทำอย่างนี้ได้น้อยนะครับผม ในไทยก็ไม่มีเลยนะครับผม มีแต่เลนส์ต่างประเทศอย่างเดียวครับ ก็คือเลนส์มือหมุน ตระกูลของรัสเซียเป็นพวก Helios นะครับผม ดูนะครับผมดู มันสวยงามแค่ไหน พวกน้าๆลุงๆที่หลงไหลกับเลนส์มือหมุนก็เพราะเหตุนี้นี่เองครับ คือ ภาพที่ได้นะครับจะแปลกตามาก ครับผม อ่าซึ่งซึ่งซึ่งใส่ใส่ได้กับ กล้อง ทั้ง ดี เอส แอล อาร์ และอ่า mirrorless นะครับผม จะมีตัวอะแดปเตอร์แปลงนะครับอ่าซึ่งซึ่งท้ายเลนส์ของเลนส์ชนิดนี้จะเป็นขนาด เอ็ม สี่สิบสอง นะครับผม ตอนนี้มาแปลงอะแดปเตอร์จาก เอ็ม สี่สิบสอง มาใส่กับ Micro Four Thirds ของ Panasonic นะครับ เป็นรุ่น ซี เอฟ สอง ครับ เป็นเซ็นเซอร์คูณสอง จะเห็นระยะที่เห็นนี่คือระยะร้อยนะครับ เพราะว่าเลนส์เป็นระยะ ห้าสิบ นะครับผม ห้าสิบ เอฟ หนึ่งจุดแปด นะครับ เลนส์ตัวนี้ ราคาก็จะอยู่ราวๆประมาณสัก ห้าพัน หกพัน นะครับ เลนส์ตัวนี้ สนใจสอบถามคอมเมนต์มาได้ด้านล่างของ วิดีโอนี้นะครับผม เดี๋ยว อพอดีผมผมผมสั่งมาจากเมืองนอกเรื่อยๆนะครับผม ถ้าใครสนใจอยากจะได้เลนส์ตัวนี้ก็ติดต่อมาทางผมได้นะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง สาม ห้า สอง เจ็ด ห้า แปด นะครับผม ผม jedsada saengwichai นะครับ สำหรับวันนี้ ก็ก็คงแค่นี้นะครับ ถ้ามีมีอะไรสงสัยก็ติดต่อมาได้ทางโทรศัพท์หรือคอมเมนต์ด้านล่างของวิดีโอนะครับผม ผมมีคำตอบให้ทุกอย่างครับเกี่ยวกับเลนส์ มือหมุนนะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ